สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาปั่นจักรยานเล่นค่ะ มาดูกันค่ะว่า บุ๋มกับลูกจะได้ผักป่าอะไรกลับไปกินบ้างวันนี้ มาดูกันค่ะ มาค่ะ ปั่นไปด้วยกันเลย หาดูว่าเราจะได้ผักอะไรมั่งวันนี้ ปั่นไปปั่นมาก็มาเจอผักสะเดาฝรั่งค่ะ ต้นเบ้อเริ่มเลย แต่นางแต่คิดว่าใบเขาคงจะแก่หมดแล้ว ก็คงจะไม่ได้เก็บต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ปั่นไปดูเรื่อยๆค่ะ ดูสิคะดอกไม้ สวยมากเลยค่ะบรรยากาศ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ของชาวสวนนะคะ ของ farmer เขากำลัง ขุดแล้วก็กำลังคิดว่าคงจะโรยผักหรือปลูกผักประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็ดอกไม้ข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะ ธรรมชาติข้างทางค่ะ ก็จะ นี่ค่ะดอกไม้ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นมาสักพักแล้วค่ะ ก็ ส่วนตรงนี้ที่เขียวๆข้างหน้า ข้างหน้าตรงนี้มันก็จะเป็น เขาจะก็จะปลูกเอ่อข้าวฝางนะคะ ปลูกเอาไปไว้ทำ ขนมปัง มันก็เหมือนกับข้าวบ้านเรา แต่อันนี้มันเป็นข้าวฝาง เขาจะเอาไปทำแป้งสำหรับทำขนมปังอะค่ะ นี่ค่ะก็คือ กำลังงาม โอเคค่ะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะเจออะไรมั่งวันนี้ มาค่ะทุกคนปั่นมาได้สักพักแล้วก็มาเดินกันต่อนะคะ เดินในสวน อันที่เห็นนี่ก็คือ ผักสะเดาค่ะ สะเดาฝรั่ง กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะคะ จะขอเดินสักสองสามรอบค่ะ แล้วค่อยปั่นจักรยานกลับบ้าน ส่วน ใหญ่ๆตรงนี้นี่ คิดว่าคงจะเป็นผักชีล้อมค่ะ แต่ต้นแบบมหึมามากเลย นี่ค่ะ ต้นแบบ ใหญ่เบิ่มเลยค่ะ ต้นแบบ นี่ค่ะ นี่ขนาดยอดเล็กๆ ยังขนาดนี้เลย ดูสิคะต้น นู่นค่ะ ตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ไม่ใช่แค่ คือว่า ไม่ใช่แค่รอบนอกเท่านั้นนะคะ นู่นนะคะ เป็นดงไปข้างในเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ดงผักชีล้อมค่ะ แต่เสียดายที่ลูกสาวกลับบ้านแล้ว เดินมาตรงนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่คือดงผักชีล้อมแล้วก็ผัก ตำแยป่าค่ะ เป็นดงเลยค่ะ ใหญ่มากในสวนสาธารณะ ก็จะมีต้นสะเดาฝรั่งขึ้นแซมอยู่มั่งประปราย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นแบบ ต้นแบบ ต้นแบบยางอวบ มากเลยค่ะ ดูสิคะเป็นดงเลย เดี๋ยวไปเดินต่อกันนะคะ จะเดิน ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย เดินดูลาดราวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะได้พาลูกมาเก็บ นางปั่นจักรยานเหนื่อยเลยขอกลับบ้านก่อน แม่ก็เลยต้องออกมาคนเดียว ก็เลยได้มาเดินคนเดียวต่อค่ะ ธรรมชาติช่วงนี้ ผักป่ากำลังขึ้นเยอะค่ะ เต็มไปหมดเลย เดินกันเลยค่ะ ส่วนทางนู้นเขาก็จะเป็นตำแยป่านะคะ ตำแยป่าขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ ก็คือ ท่อน้ำทิ้งในคลอง บางคนเขาก็จะมาวิ่ง บางคนเขาก็จะมาเดินชมธรรมชาติคลายเครียดค่ะ ช่วงกักตัว นี่ค่ะ ตรงข้างๆคลองนี่ก็จะมีผักกูด หรือที่นี่เขาเรียกต้นเฟิร์นนะคะ กำลังขึ้น นี่ค่ะ กำลังน่ากินเชียว นี่ค่ะ เราก็เดิน เดินได้ครึ่งสวนแล้วค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปดูว่ามีผักอะไร เดินไปแอบมองไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ธรรมชาติสวยมากค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้กันนะคะ เดินได้รอบนึงแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็คงจะเป็น ผักสะเดาฝรั่งค่ะ เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกว่านกอันนี้อยู่ในป่านี้ นี่ก็จะเป็นต้นผักสะเดาฝรั่งค่ะ เต็มไปหมดเลย ทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นทางลัด กลางสวนนะคะ ข้างๆนี่ก็จะมี ตำแยฝรั่งค่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย ส่วนข้างๆก็จะมีสะเดาฝรั่ง เนี่ยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยกำลังขึ้นเต็มไปหมดเลย ตำแยฝรั่งก็ตรึม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำเล็กๆค่ะ เวลาน้ำมันระบายออกมาจากสวน มันก็จะมาลงบ่อนี้ด้วยบ่อหนึ่ง อันนี้เป็นบ่อเล็กค่ะ บ่อฝั่งทางนี้ มาข้าม คลองด้วยกันค่ะ ว่าเราจะรอดไหม หรือว่าเราจะเปียก ยุบ อ่า รอดค่ะ เดี๋ยวเดินออกไปผมก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดินดูนิดนึงค่ะ แป๊บนึง ธรรมชาติสวยมากค่ะ เสียงนก เสียงนก เสียงกาเต็มไปหมดเลย ไปค่ะ เดินกลับบ้านกัน ค่ะ เดินไปเดินมาก็มาเจอดงผักชีล้อมเลยค่ะ อยู่กลางป่า กำลังงามค่ะ นี่ค่ะ ผักชี ดงผักชี ล้อม นี่ค่ะ งามมาก แต่ตรงตอนที่ผมเจอช่วง ช่วงแรกๆนั้น อันนั้นต้นใหญ่มากค่ะ แต่นั่นอยู่ริมถนน แต่อันนี้อยู่กลางป่า โอเคค่ะทุกคน ผมก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆไปหาจักรยานค่ะ ดูระหว่างไปหาจักรยานนี่ว่าเราจะเจออะไรมั่ง ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินจะไปรถจักรยาน รถจักรยานจอดอยู่นู่นค่ะ ก็มาเจอเหมือนกับ ดงผักสะเดาฝรั่งค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยกำลังขึ้นเต็มไปหมดเลย ดูสิคะ มีแต่เป็น เป็นยอดงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย ผักสะเดาฝรั่ง รสชาติก็โอเคอยู่นะคะ รสชาติก็แซ่บอยู่ ก็แก้ขัดผักสะเดาบ้านเราได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกอวบๆ โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ จะถึงจักรยานแล้ว มาถึงจักรยานแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ